สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เรามีบอนสีนะครับเยอะแยะมากมายให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับได้เลือกกันเลยนะครับ อี พี นี้นะครับบอกเลยครับว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับดูให้จบนะครับมีเซอร์ไพรส์ท้าย อี พี ด้วยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยนะครับ เปิดโปรโมชั่นนะครับกระถางแรกกันเลยนะครับบอนใบหอกกอแบบนี้นะครับปกติต้องมีนะครับห้าหกร้อยนะครับเอ้าโปรโมชั่นเปิดหัวเลยนะครับต้นนี้กระถางนี้กอกออย่างนี้นะสวยเนาะเห็นไหมด่างๆด้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้โปรโมชั่นกระถางแรกกันไปเลยครับส่วนบอนสีต้นนี้นะครับเป็นหน้าเมืองนนท์นะครับหน้าสวยนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าส้มนะหน้าเมืองนนท์ของผมนะครับสวยมากๆเลยนะครับอ่ะกระถางนี้นะครับอยู่ในกระถางสี่นิ้วส่งทั้งกระถางนะครับแบ่งโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้เลยนะหกสิบบาทเท่านั้นครับสวยๆแบบนี้เลยนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสุวรรณสอนนะครับนี่ดูดูตอนไซส์โตเขา โตมาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้แม่นะครับสวยมากๆเลยครับนี่อ่ะผมมีลูกแบ่งนะครับหนึ่งต้นนะครับกระถางสี่นิ้วส่งทั้งกระถางราคาโปรโมชั่นพิเศษฟังดีๆนะครับสุวรรณสอนไซส์อย่างนี้นะครับตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะครับเอาไปเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับหอกหวานๆพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับต้นนี้สวยมากเห็นไหมครับดูดูความเป็นพุ่มเป็นกอของเขานะครับอ่ะจัดให้เช้าวันนี้เลยนะครับกระถางนี้อยู่ในกระถาง
สายใบ
ห้าจุดห้า นิ้วเลยนะครับสวยๆแบบนี้เอาไปเพียงแค่ราคาพิเศษเนาะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเท่านั้นเองบอกเลยครับว่าหอกไผ่มาตลอดทั้งปียาวไปถึงปีหน้าแน่นอนครับการันตีจากสวนเรานะครับนี่นะฮะนี่ก็เป็นฟอร์มกออีกหนึ่งกระถางนะครับสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เนาะผมให้โปรโมชั่นอีกหนึ่งกระถางเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่ากันนะครับใหญ่ๆแบบนี้จัดไปเลยครับตัวนี้เป็นลูกไม้ใบยาวนะครับมีสีทองเป็นหลักนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้คือใบใหม่เขานะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับผมส่งให้ทั้งกระถางเลยผมแยกหน่อมาไม่ใช่ไม้ผ่านะครับผมแยกหน่อมาแม่เขาสวยมากแต่ยังหาแม่ไม่เจอตอนนี้เดี๋ยวถ้าแม่เจอเดี๋ยวจะขึ้นให้นะเอ้ากระถางนี้ไม้หน่อนะผมให้พิเศษนะครับสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel ผมแบ่งหน่อตัวนี้ไปหัวใหญ่มากผมบอกเลยติดเขี้ยวเยอะด้วยนะครับเนี่ยเป็นไม้ที่สวยและมีสีเหลืองทองอลามแบบนี้นะครับผมจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับสี่ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นอ่ะผมขายไม่ถึงพันแต่แบ่งสี่ร้อยยี่สิบบาทต้นนี้จัดให้เลยครับหน่อใหญ่ๆนะครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าราศีสิงห์นะครับสวยๆเลยนะครับราศีสิงห์ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษโปรโมชั่นตอนเช้านี้เลยนะครับให้ไวเลยนะฮะอากาศดีๆแบบนี้หกสิบบาทเท่านั้นเองครับบอนสีต้นนี้นะครับขึ้น อี พี เท่าไหร่ก็หมดนะครับเจออีกหนึ่งต้นแล้วนะครับมีชื่อว่าทะนิกาเป็นสายหวานนะครับใบยาวสวยมากแล้วไม่ใช่หวานธรรมดาเขาด่างด้วยดูดูใบเขาก่อนเขาเป็นด่างวินเทจนะครับมีสีเทาๆเข้านะครับอ่ะผมแบ่งโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับทะนิกาต้นนี้นะครับจัดให้นะครับหนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับไซส์โตเลยนะครับนี้นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับเป็นใบกลมนะครับสวยมากเลยนะครับนี่ใครชอบใบกลมนะครับเก็บได้เก็บนะครับใบกลมก็มาแรงไม่แพ้กันเลยนะครับผมบอกก่อนนะครับชาวต่างชาติชอบมากเลยนะครับอ่ะ
ต้นเนี่ย
เอ่อต้นนี้มันอยู่ในกระถางหกนิ้วไซส์โตแล้วนะครับเป็นไม้เมล็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมเป็นคนผสมเองครับจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับแบ่งกันเนาะสองร้อยเก้าสิบ บาทต้นนี้ยกสิทธิ์ไปเลยครับต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้หลอดใหม่เขานะนี่ออกเหลืองเลยนะครับนี่ไม่ได้เผือกนะครับโตแน่นอนนะครับอ่ะผมแบ่งโปรโมชั่นเช้าวันนี้ต้นนี้เนาะพิเศษไปเลยนะครับลูกไม้สีเหลืองทองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับบอนสีต้นนี้นะครับเป็นบอนใบยาวนะครับคุ้มซับด่างนะครับ ย้ำว่าเป็นคุ้มซับด่างไซส์แม่พันธุ์มีหัวพร้อมทำจำนวนแน่นอนนะครับต้นนี้ผมแบ่งพิเศษเลยนะครับเอ่อเอาไปทำจำนวนทำราคาต่อได้เลยนะครับเนี่ยผมให้สองร้อย หกสิบบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นน้ำเมืองนนท์ฟอร์มกอมีสองต้นในกระถางและเป็นบอนมีหัวนะครับตัวนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผลงสวยมากๆเลยนะครับอ่ะผมแบ่งมันเป็นฟอร์มกออ่ะและหกนิ้วด้วยนะครับไซส์ใหญ่ส่งทั้งกระถางนะครับแบ่งให้ในราคานี้เลยฟังดีๆนะครับ
บอลสี
เอาให้ไวนะครับแบ่งต้นนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับสวยมากครับต้นนี้ต้นนี้ก็จะเป็นหน้าเมืองนนท์เหมือนกันนะครับแต่เป็นหน้าแผลงเหลืองนะครับเห็นไหมสวยมากๆเลยนะครับมีหัวนะครับการันตีนะครับหน้าเมืองนนท์ต้นนี้นะครับผมก็แบ่งโปรโมชั่นเช้าวันนี้แล้วกันนะครับต้นเมื่อสักครู่ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งส้มชมพูสวยมากอันนี้เป็นหน้าแผลงเหลืองนะครับจัดไปในราคาพิเศษเลยต้นนี้เอาแค่ เก้าสิบ บาทก็พอจัดให้ครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับจัดโปรโมชั่นให้เช้าวันนี้นะครับหนึ่งต้นอีกแล้วอ่านานๆก็จะสลับกันไปเนาะราคาสูงราคาต่ำนะครับก็แบ่งไปนะครับนี่ลูกไม้ต้นนี้โปรโมชั่นให้เลยนะครับนี่เพียงแค่เจ็ดสิบ บาทครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับและเม็ดชมพูขาวนะครับแล้วเขามีด่างเหลืองเข้าที่หูนะครับนี่วางหูด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเลี้ยงไว้นานแล้วนะครับมีสองต้นด้วยนะครับเอาไปแยกได้เลยแต่ผมแบ่งต้นนี้ให้ในราคาพิเศษดูความด่างเขาก่อนมีลุ้นนะผมบอกก่อนต้นนี้เอาไปลุ้นแล้วกันเนาะ
บอนสี
มีสองต้นในกระถางแบบนี้ไม้เมล็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไปในราคาพิเศษเพียงแค่แปดสิบ บาทครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับมีสีม่วงนะครับเป็นลูกไม้สีม่วงเนาะใครสนใจอยากได้นะครับดูทรงใบเขาก่อนนะครับหนาแข็งแรงก้านดำด้วยอ่ะผมแบ่งให้เช้าวันนี้นะครับจัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะครับแปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับแล้วก็เขาอยู่นอกตู้ด้วยนะครับแข็งแรงมากๆเลยนะครับอ่ะเป็นไม้เมล็ดการันตีความเป็นเมล็ดเลยเนี่ยนี่ผมผสมเองนะมีด่างเหลืองด้วยนะครับผมแบ่งต้นนี้ให้พิเศษเนาะในราคาหกสิบ บาทครับจัดไปครับบอนสีต้นนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นลูกอึ่งเนาะด่างด้วยนะครับนี่ใครสนใจต้นนี้ผมแบ่งโปรโมชั่นพิเศษเนาะในราคาที่แบบ อ่ะให้ เอฟ ซี เลยเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทราคาแบบนี้ต้องรีบคว้าเลยนะครับต้นนี้ก็เป็นลูกไม้สีแดงสวยนะครับกระดูกขาวนะครับแบ่งเช้าวันนี้ในราคาพิเศษนะครับต้นนี้หกสิบบาทเลยนะครับบอนสีต้นนี้นะครับผมผ่าแผงจากศิลานักปราชญ์นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นบอนแผงเหลืองนะครับนี่ใครสนใจต้นนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับในราคา
ครับ
เอาเอาให้ไวนะครับต้นนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับดูความสวยของเขาก่อน สีเหลืองทองสวยมากนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นบอนกาบนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับต้นนี้เป็นไม้เมล็ดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นฟอร์มกอด้วยกระถางนี้มีประมาณสี่ สี่ต้น นะครับยกสิทธิ์ใครสนใจบอนกาบสวยๆแบบนี้ฟอร์มกอนะยกสิทธิ์กระถางนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ต้น เอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียงแค่ สามร้อยหนึ่งบาทครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับใบหอกสีทองนะครับใครสนใจต้นนี้นะครับตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะผมแยกมานานแล้วนะครับเอ่อไซส์โตๆแบบนี้นะครับผมจัดให้พิเศษเช้าวันนี้เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบุษรินนะครับบุษรินสวนเรานะครับแม่พันธุ์นี่โดนเหมาไปหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อที่แยกไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับบุษรินต้นนี้ผมจัดให้ในราคาพิเศษเลยนะครับด่างด้วยนะครับต้นนี้แปดสิบบาทเท่านั้นเองครับเป็นบอนใบหอกนะครับเป็นด่างชมพูสวยอะครับบอกเลยครับต้นนี้ใครสนใจต้นนี้ผมแบ่งให้ในราคาพิเศษเช่นกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นเดสตินีหน้าแผงนะครับติดส้มด้วยนะครับด่างเหลืองทองก็เข้านะครับอ่ะผมแบ่งไปหลายต้นแล้วนะครับต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับเราแบ่งปัน
ครับ ต้นนี้นะครับ ครับ
เอฟ ซี ให้ในราคาพิเศษแล้วกันเนาะเช้าวันนี้เนาะแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะครับเขาสวยนะเพชรติวานนท์ยิ่งโตยิ่งสวยมากนะครับฟอร์มกกของสวนเราตอนนี้ผ่าทำจำนวนแล้วตัวนี้ตัวนี้เป็นหน่อเพชรติวานนท์หน่อนะครับผมให้ในราคาพิเศษเลยนะครับเพชรติวานนท์ไซส์โตๆแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารักเอยนะครับกระถางนี้มีสองต้นในกระถางและไซส์โตนะครับเอาไปขึ้นกระถางหกตั้งแม่ฟอร์มพุ่งแน่นอนครับอ่ะผมแบ่งแล้วกันมีสองกระถางในหนึ่งต้นเอ้ยมีสองต้นในหนึ่งกระถางอ่ะถูกแล้วนะครับอาจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับรักเอยสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปในราคาเพียงแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นบอนแรปีหกสี่นะครับใครไม่มีไม่ได้นะครับองค์หญิงทอฝันสวยมากเลยนะครับไซส์เนี้ยเป็นไซส์พร้อมทำจำนวนแล้วนะครับนี่กระถางหกนิ้วเลยนะครับอ่ะผมแบ่งเช้าวันนี้นะครับในราคาพิเศษเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาไซส์โตแล้วนะครับสวยด้วยนะครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้หน้าอึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ
ครับ
อู้สวยมากๆเลยนะครับอ่ะผมแบ่งเช้าวันนี้เนาะในราคาพิเศษเพียงแปดสิบบาทครับจัดให้ครับจัดโปรคู่โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับเป็นลูกไม้ทั้งคู่นะครับสวยมากอันนี้เป็นสายทึมๆอันนี้เป็นสาย สว่างๆนะครับ คู่นี้นะลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ ย้ำนะครับ จัดให้คู่นี้ เก้าสิบเก้า บาทครับ ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดเช่นกันนะครับ เป็นด่างเหลืองนะครับ เห็นไหมครับนี่สวยมากๆนะครับผมเปิดโปรโมชั่นให้ต้นนี้เป็นเมล็ดนะครับแปดสิบ บาทครับ จัดไปนะครับให้ไวนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นศิลาเพชรแผลงนะครับ ย้ำว่าเป็นศิลาเพชรแผลงตัวนี้ถ้าใครสายผ่าอยากได้ไปทำแบบผ่าแล้วแผลงไปเป็นอย่างอื่น <laughs> ผมว่าน่าลุ้นตัวนี้มีต้นเดียวด้วยนะครับ เอาจัดให้เช้าวันนี้นะครับศิลาเพชรแผลงต้นนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ บอนสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับ ดูความด่างของเขาก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกไม้สวยๆแบบนี้นะครับผมเหลือต้นเดียวด้วยนะครับอ่ะผมแบ่งแบบคนอยากได้จริงๆนะครับต้นนี้ผมยกยกให้เลยนะครับ ยกสิทธิ์ให้นะครับ ในราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ อ่าผมแบ่งต้นนี้นะครับ สาวนครชัยศรีแผลงสวยๆแบบนี้นะครับ มีด่างเหลืองด่างชมพูครบรสเลยนะครับต้นนี้ผมการันตีความงามแน่นอน และเป็นไม้มีหัวด้วยนะครับ กระถางหกนิ้วเลย ส่งทั้งกระถางนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นให้เช้าวันนี้นะครับเนี่ยต้นนี้สวยมาก เอาไปในราคาพิเศษเพียงแค่ สองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ด่างนะครับ ผมแบ่งโปรโมชั่นเช้าวันนี้อีกแล้วสวยๆแบบนี้ ลูกนี้เป็นลูกไม้ที่สวยมากเลยนะครับ ผมให้ในราคา แปดสิบ บาท เพราะว่าเขาไซส์โตนะครับเนี่ยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ผมแบ่งสาวนครชัยศรีหน้าแผงนี้อีกหนึ่งกระถางนะครับ ซึ่งกระถางนี้มีทั้งหมดสามต้น เป็นกอสามต้นมีหัวนะครับ โตแล้วด้วยนะครับ ต้นนี้ผมแบ่งให้พิเศษเลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นเองครับ ต้นนี้นะครับเป็นสีเลิกงามไซส์พร้อมทำจำนวนนะครับ กระถางหกนิ้วเลยนะครับ หัวใหญ่แน่นอน สีเลิกงามกระถางนี้นะครับ ผมแบ่งให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ไซส์นี้คือพร้อมทำจำนวนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สวยๆแบบนี้ จัดไปครับครับสำหรับ อี พี นี้เราต้องลาไปด้วยต้นนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ลูกไม้กลมๆน่ารักแบบนี้นะครับ ไซส์พร้อมทำจำนวนนะครับ ผมให้โปรโมชั่นพิเศษ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆ ให้ทุกท่านชมในแต่ละวันแต่ละเช้านะครับ อี พี ทุก อี พี ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบ บาทนะครับ เอ้าโปรโมชั่นดีไหม ใครสั่งเกิน ห้า ต้นส่งฟรีเนาะนะครับ อี พี นี้สั่งเกิน ห้า ต้น ส่งฟรีทุกบ้านนะครับ ปลายทางบวก ยี่สิบ บาทเพิ่มเท่านั้นเองครับ เอาละครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวนคุณกวาง Channel อี พี นี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ